สวัสดีครับวันนี้วันที่ 15 มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว โช๊ครุ่นใหม่ล่าสุด จากค่าย RC4 นะครับ ก็เป็นโช๊คที่มีลิขสิทธิ์ของ King นะครับ King ก็จะเป็นบริษัทที่ผลิตโช๊คนะครับที่เราเป็นที่รู้จักกันนะครับก็คือโช๊ค King ในรถจริงเนี่ยก็จะมี ประสิทธิภาพดีราคาสูงนะครับแล้วก็ มีความสวยงามนะครับ ซึ่งเวลาเราเล่นรถสเกลเนี่ย RC4 เนี่ยก็เขาก็พยายามที่จะไปเสาะหานะครับ ตัว สินค้าที่ได้รับความนิยมในรถจริงนะครับแล้วก็ขอลิขสิทธิ์มาแล้วก็มาทำ เป็นชุดแต่งของรถสเกลนะครับ ตัวนี้เนี่ยของเรามีทั้ง70 ก็มี 80 ก็มีนะครับวันนี้เอาตัว 80 มิลมารีวิวนะครับ ก็อันนี้วัสดุคือเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เป็นสปริง2ชั้นนะครับ ความยาวนะครับก็คือวัดจากรูถึงรูนะครับ มันจะมีรูที่เอาไว้ใส่หูโช้คนะครับ ก็รูถึงรูก็ 80 มิลพอดีนะครับตามที่เขาบอกว่า ตามที่ระบุไว้นะครับ 80 มิลนะครับแต่ว่าความสูงทั้งหมดนะครับความสูงทั้งหมดของตัวโช้คเนี่ยตั้งแต่สุดเลยนะครับสุดถึงสุดเนี่ยก็ 90 มิลนะครับ แล้วก็ ที่เห็นแปลกตาไปนะครับก็คือ1ก็ตัวซอตัว แพ็กเกจนะครับก็มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับของเดิมก็จะเป็นสีดำๆอย่างนี้นะครับของคิงอันนี้รุ่นนี้ออกมานานมากนะครับ แล้วก็ตัวกระบอกโช้คตัวข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวแหวนตัวนี้ก็จะมีความยาวมากกว่านะครับ แล้วก็แกนนะครับแกนตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกเคลือบด้วย ไททาเนียมนะครับ แล้วก็จะมีตัวเขาเรียก X-Ring นะครับก็คือจะเป็นตัว O-ring นะครับ O-ring ในนี้ก็จะมีตัว O-ring อยู่2ตัวนะครับก็จะมีตัวเว้นระยะ แล้วก็ตัวที่แบบปล่อยให้มันน้ำมันโช้คนะครับ ขึ้นมากขึ้นน้อยขึ้นน้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับ ความแข็งสปริงได้นะครับมันจะมีเกลียวให้ปรับนะครับ สามารถปรับได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเรามาลองมาเทียบกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยระยะยุบของมันก็คือแบบยุบสุดเนี่ยยุบถ้าเกิดยุบสุดเนี่ยรูถึงรูก็จะเป็น62นะครับ62มิลแต่ถ้าเกิดยืดสุดโดยที่ยังไม่ได้ยุบเนี่ยก็คือ80มิลนะครับยาวทั้งหมด90นะครับแล้วก็ระยะยุบเนี่ยตัวแกนตรงเนี้ยเหลืองๆเนี่ย ระยะยุบก็คือ18มิลนะครับ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางของตัวแกนเนี่ยแกนเหลืองๆเนี่ยก็คือ 14.6 นะครับก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ตัวแกน 3.9 ครับแกน 3.9 มิลนะครับ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางของตัวกระบอกโชคเนี่ยก็คือ 14.6 นะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับน้ำหนักอันละนะครับอันละ 18.7 กรัมนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาเทียบกันแบบนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมลองไปดูในสเปคแล้วเนี่ยก็มีความต่างกันเล็กน้อยนะครับก็คืออย่างตัวแกนนะครับแกนรุ่นนี้จะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางแกนใหญ่กว่านะครับแกนก็คือตรงที่มันยุบเนี่ย แกนใหญ่กว่าแล้วก็ตัวกระบอกโชครุ่นใหม่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็ต่างกันนิดหน่อยต่างกันเป็นมิลนะครับ ระยะยุบอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าความสูงเนี่ยรูถึงรูเนี่ยก็80มิลเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่น80นะครับอันนี้เขาบอกว่ามันก็สามารถที่จะไปใส่ในตัว แชสซีของเท็กซัสได้พอดีนะครับแล้วก็ตัวที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว หูที่ยึดโชคด้านล่างเนี่ย ตัวคิงรุ่นเก่าเนี่ยมันก็จะเป็นบ่านะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเรียบๆตรงลงมาเลยนะครับ เขาคงจะแบบว่าเอากันไว้ไม่ให้มันติดอะไรของเท็กซัสสักอย่างนะครับ แต่ว่าก็ไปใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะครับ เราก็ลองไปเทียบดูนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทางของเรานะครับของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะดูรายละเอียดสินค้านะครับก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบสินค้าไหนอยากให้ส่งรูปเพิ่มหรือรายละเอียดเพิ่มเนี่ยก็ทักมาใน LINE นะครับ LINE HD Alien นะครับหรือว่า Inbox มาในเพจ Facebook นะครับก็คือเพจชื่อ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับสวัสดีครับ